ชาวบ้านเสม็ดงามและนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะได้เดินทางเข้าร่วมชมการแข่งขันเรือหางยาวงานประเพณีทำบุญส่งอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวจังหวัดจันทบุรีช่วงบ่ายวันนี้ได้มีการจัดแข่งขันเรือหางยาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีชาวบ้านเสม็ดงามรวมทั้งนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้ารับชมเป็นอย่างมาก โดยในปีนี้ยังคงมีการแบ่งรุ่นการแข่งขันออกเป็น สาม รุ่นด้วยกันได้แก่รุ่นที่หนึ่ง เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หกจุดห้า แรงม้า ที่ช่วงชักไม่เกิน ห้าสิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร เป็นข้อเหวี่ยงเดิมในรุ่นสามารถปรับแต่งได้ รุ่นที่สองนะคะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สิบสาม แรงม้า คาบูเอ็นโปร ปรับแต่งได้ ซึ่งใช้เรือกระบะโดดที่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป และในรุ่นสุดท้ายรุ่น Open คือเป็นรุ่นเครื่องยนต์ บี ที เก้า วี เอส Honda ขนาด สิบสาม แรงม้า ซึ่งในรุ่นสุดท้ายนี้ถือเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากที่สุด เพราะมีการปรับแต่งเครื่องยนต์มากันอย่างเต็มที่ เพื่อชิงความเป็นเลิศในการแข่งขัน โดยผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็นถ้วยรางวัลและเงินรางวัลอีกรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และสำหรับการแข่งขันเช่นนี้ ถือเป็นการจัดขึ้นตามประเพณีของทุกปี ที่หลังจากการทำบุญส่งถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการจัดการแข่งขันเรือหางยาว เพื่อส่งเสริมประเพณีของอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามแห่งนี้ให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ